สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เมย์จะมาพาเพื่อนๆทำครัวซองโฮมเมดนะคะ สูตรจะอยู่ที่คำบรรยายใต้คลิปเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เหตุผลที่เมย์ทำครัวซองโฮมเมดนี้ขึ้นนะคะ ก็เพราะว่าน้องฟายอยากกินครัวซองค่ะ ช่วงนี้หากินยากนิดนึงเนาะ ก็เลย อืม ทำเองซะเลยนะคะ ใช้แป้งน้ำตาลเกลือและยีสต์นะคะ ผสมให้เข้ากัน ก็คือใช้ของแห้งนะคะ ผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ในส่วนของน้ำแล้วก็เนยเนี่ย เดี๋ยวเรามาใส่กันทีหลังนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่มีเครื่องไม่เป็นไร สูตรนี้ก็นวดมือได้ แต่ว่า ให้ลดอัตราส่วนลงสักครึ่งหนึ่งเนาะ ก็จะได้สักหนึ่งเหนื่อย <laughs> นะคะ โอเค สำหรับเพื่อนๆที่มีเครื่องก็ทำตามในคลิปเลยค่ะ ทยอยใส่น้ำ แล้วก็ต่อด้วยเนยสดเลยนะคะ ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ จนเขาเนียนดีนะคะ เมื่อส่วนผสมของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เราก็จะนำมาพักไว้ก่อนนะคะ พักแป้งสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ ก็ หาชามใส่ หาแลบพันให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ ไส้ในก็คือส่วนที่เป็นทำให้มันเป็นชั้นนะนะ ก็คือจะเป็นส่วนของเนย เพื่อนๆสามารถใช้เป็นเนยสดหรือมาการีนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้เนยแบบที่เมย์ใช้ก็ได้นะคะ
Okay.
ก็ทำการ รีดให้เป็นแผ่นๆ ก็หาถุงใส่ แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็รีดให้เขาเป็นแผ่น แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ก่อนนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้แป้งก็พักได้แบบ ชั่วโมงนึงแล้วล่ะ ชั่วโมงสองชั่วโมงละ อันนี้เมย์แบบว่า นั่งเล่นเกมเพลินไปหน่อยนะคะ ก็เลย
Uh-oh.
เตลิดชั่วโมงไปนะคะ แต่ว่าก็โอเคยังใช้ได้อยู่นะคะ นำแป้งนะคะ มารีดให้เป็นแผ่นใหญ่ๆนะ แล้วก็เอาเนยนะคะ มาวางตรงกลางนะคะ ก็คือเนยที่เราไปแช่ตู้เย็นเอาไว้นั่นแหละค่ะ มาวาง แล้วก็ห่อด้วยแป้งนะคะ จริงๆแล้วเมื่อนำเนยห่อด้วยแป้งเสร็จแล้วเนี่ย ควรจะพักเนยต่อนะคะ สัก อีกสักชั่วโมงอะไรเงี้ยนะ ก็ แต่พอดีว่าเมย์ใจร้อนนะคะ เมย์ก็เลยรีดรีด รีดแป้งเลยนะคะ แล้วมันก็เกิดผลเสียขึ้นคือประมาณว่ามันทำให้ เหมือนประมาณว่าแป้งอ่ะ มัน มันตึงเกินไปนะคะ มันก็เดี๋ยวจะมีตอนที่อบออกมาแล้วแบบจะเห็นว่าแบบ มันมีการฉีกขาดของ แป้งนะคะก็โอเคค่ะไม่เป็นไรนะคือแบบว่า รีบรีบทำรีบกินน้องฟ้ารอกินอยู่นะคะก็เลยแบบเออ ก็เลยขี้เกียจรอก็เลยรีบรีบรีดเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะก็รีดแล้วก็ทับ เป็น พับไปเรื่อยๆแล้วก็รีดเป็นแผ่นๆแล้วก็พับระหว่างที่เรารีดเนี่ยก็ต้องแบบ คอยระวังด้วยนะคะไม่ให้เนยมันไหลออกมานะไม่ให้มันทะลุนะคะ ก็ ทำทำหยุดๆอะทำแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเละเกินแล้วมันอ่อนเกินเงี้ยก็เอาใส่ตู้เย็นนะคะให้เขาเซ็ตตัวแล้วก็ค่อยออกมารีดใหม่นะคะแต่รอบนี้คือเมย์แบบว่าทำแบบคนใจร้อนนะคะเมย์ก็เลยรีดเสร็จแล้วรีดพอใจแล้วเมย์ก็เอาไปพักในตู้เย็นแค่รอบเดียวแล้วก็ออกมารีดอีกรอบแล้วก็อบนะคะก็ อันนี้เมย์รีดเสร็จแล้วเดี๋ยวเมย์ก็จะนำไปพักในตู้เย็นชั่วโมงหนึ่งนะคะ หลังจากที่ทำการพักแป้งครบชั่วโมงแล้วนะคะในตู้เย็นนะคะก็นำออกมา คลึงกันอีกรอบนะคะก็จะค่อยๆรีดนะคะเขาก็จะเย็นอยู่เนาะมันก็จะแข็งๆนิดนึงนะคะค่อยๆทำนะคะ แล้วก็เมย์จะพับอีกแค่ทบสองทบนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้นรูปกันเลยก็จะมีการรวนแป้งบ้างเล็กน้อยแต่ว่าเราไม่ควรรวนแป้งเยอะนะคะรวนแป้งแค่นิดหน่อยได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ ตอนขึ้นรูปเนี่ยนะคะถ้าจะทำขายนะ อัตราส่วนที่ดีนะคะควรจะเป็นหนึ่งต่อสามนะคะอย่างเช่น สมมุติว่าเรากว้างกว้างสักอ่ากว้าง กว้างสิบเซนก็คือยาวสามสิบเซนก็คือหนึ่งต่อสามไงเออฮะ ก็คือสมมุติกว้างหนึ่งนิ้วก็คือยาวสามนิ้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ เป็นอัตราส่วนที่ที่ดีนะแต่อัตราส่วนตามในคลิปที่เมย์ทำเนี่ยเป็นอัตราส่วนที่ ที่ตามใจฉันไงทำกินเองอยากจะทำอย่างนี้ก็ทำอะไรเงี้ยค่ะเมย์ก็เลยเหมือนแบบอารมณ์ตัดๆไปให้มันเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ เอามาม้วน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 ขึ้นรูปแล้วก็อบเลยเอ้ยไม่ใช่อบเลยสิเมย์พักไปอีกรอบนึงเออ ก็คือหลังจากที่เมย์ขึ้นรูปเรียบร้อยแล้วนะเมย์ก็จะนำมาใส่ถาดแล้วก็วางพักไว้อีกประมาณชั่วโมงนึงนะคะ แล้วก็พอ ครบชั่วโมงอะถึงอบ แต่ระหว่างที่วางพักไว้เนี่ยก็หาพวก ผ้าขาวบางหรือว่า ผ้าหรืออะไรมาคลุมเขาไว้หน่อยนะคะแล้วก็ก่อนที่จะเข้าเตาอบเนี่ยเมย์ก็จะใช้ ไข่แดงนะคะทา ให้ทั่วก่อนที่จะอบนะอบอยู่ที่ไฟหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาใช้ไฟสองร้อยเลยก็ได้แล้วก็ เปิดพัดลมนะวางชั้นกลางนะไฟบนล่างนะคะก็อบประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะใช้วิธีดูสีเอาก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือครัวซองที่นวดแล้วก็พักแป้งไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ แต่ว่าเมย์ยังไม่อบวันนี้เมย์ก็เลยใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้อบพรุ่งนี้นะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาผ้าเอาพลาสติกมาคลุมอีกชั้นหนึ่งอยู่นะ ก็ถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้เราไม่ได้อบเราแบบว่า จะเก็บเอาไว้กินอีกอีกหลายวันกว่าจะได้อบเนี้ยเอาไปอัดช่องฟิตเลยก็ได้นะคะ เวลาจะนำมาอบอีกรอบนึงก็แค่เอาออกมาพักจากช่องฟิตให้มันคลายเย็นแล้วก็นำไปอบทานได้นะคะ อาจจะไม่สวยมากนะคะ
Okay.
เป็นโฮมเมดเนาะก็จะ หน้าตาตลกตลกนิดนึง <laughs> แต่ก็โอเคค่ะ เป็นสูตรง่ายๆนะคะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็ต้นทุนไม่แรงมากสำหรับช่วงโควิดนี้เราทำกินเองไปก่อนเนาะเพราะว่าร้านมันปิดนะ